อะไรก็วะเนี่ยทุกคนอัปเดตอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมกูอยู่กลางสนามรบเออไม่ใช่ทำไมกูอยู่กลางสนามฟุตบอลเหรอเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยโดดอย่างสูงโดดอย่างสูงอันนี้คือการ collab ใหม่ของ Grow a Garden นะครับน่าจะ collab กับโรนัลโดหรือเปล่าเนี่ยใครน่ะเดสแอดไอตัวนี้ใครเนี่ยเฮ้ยทำไมมันมีหมอยตรงปากอะแล้วกูอ่านไม่ออกด้วยภาษาอังกฤษเนี่ยเออดีว่ะกูดูโง่ไปเลยว่ะกูคือกูกูอ่านไม่ออกไม่ใช่อะไร อีกยี่สิบสองนาทีมันจะอัปเดตนะครับตอนนี้ว้าวว้าวสวนกูสวนกูโดนพายุถล่มสุกแกเปิ้ลขายสุกแกเปิ้ลขายสุกแกเปิ้ลขายไหนไหนสุกแกเปิ้ลขายเว้ยสุกแกเปิ้ลขายเว้ยเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยคือเฮ้ยฟุตบอลกูนึกว่าโครงกระดูกไททันโครงกระดูกเอเลนแต่ว่ามาดูตรงนี้ซิมีเกียร์ขายหรือเปล่าเซิร์ฟ ping มากอะทุกคนตอนเนี้ยโอ้ขายยังเยอะโกยดิโกยดิมาเตอร์ขายเว้ยเฮ้ยทำไมเป็นรูป Robux เนี่ยมึงดีใจโอ้โหดูดูดูเจมมันกระจายเงินเล่นดูมันดูมันมันบอกว่าอัปเดตนี้กูรวยแล้วหลอกตังค์เด็กได้เยอะโอ้โหดูมันกระจายตังค์ดูดิดูดิดูมันกระจายตังค์ลงพื้นเฮ้ยเฮ้ยดราม่าดราม่าแค่ได้เจมเดียวหน้าเงินเฮ้ยดูมันทำดิมันกระจายตังค์ลงพื้นเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยดูมันสถานะสถานะอะไรติดผมผมวะเออทุกคนไม่ต้องตกใจว่าทำไมต้นบนมดซ้ำผมไปไหนนะครับผมได้ทำการเลาะปลูกใหม่เพราะผมจะทำให้มันใหญ่กว่าเดิมและจะทำให้ต้นมันสูงมาดูกันว่าคลิปนี้ผมจะทำสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูว่าจะมีสัตว์อะไรมาใหม่ด้วยนะครับนี่อีกสิบเก้านาทีอีกสิบเก้านาทีกาชาสัตว์ตรงนี้ก็จะรีแล้วนะครับผมเดาว่าน่าจะเป็นเป็นอะไรวะมันไม่ใช่อัปเดตของไดโนเสาร์แล้วอะมันเป็นสัตว์อันเนี้ยทุกคนที่อัปเดตมาล่าสุดอะคือเป็นสัตว์จำเพศพวกนี้เว้ยถ้าอีเวนต์เซนมาเนี่ยแมวมูลที่กูปั้นร้อยเวลนี่คือหมดความหมาย โอ้เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ยเมื่อกี้อะไรตกลงวะ มันบ้ามากทุกคนมันบ้ามากอัปเดตนี้คือ ถ้าที่ผมไปดู spoil มานะคือเหมือนมีคนดังมาร่วมแจมด้วยนะน่าจะเป็นไอ้หน้าหนวดนี่แหละตอนนี้ นี่ ทุกคนฟังนะ ลิงกำลังสัมภาษณ์คนอยู่มึงดูดิอืมผมคิดว่ามันไม่เป็นอย่างนี้นะครับคุณเอ่อมิสเตอร์หน้าหนวดใช่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลูกบอลตกใส่สวน โอ้ยระเบิดมันจะพังสวนผมไหนวะไม่เห็นมีอะไรขายเลย จี เอ็ม มึงบ้าปะเนี่ยตกลงตรงนี้เลยเหรอนี่คือกะฆ่ากันเลยดิอุ้ยตกลงในสวนด้วยโอ้ระเบิดไอ้ระเบิดแล้วติดสถานะอะไรอ่ะ ไม่เห็นติดอะไรนี่ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เผ่ามิงเหรอเนี่ย <laughs> ไอ้นาหนวดนี่มันเผ่ามิงเหรอทุกคนดูดิเฮ้ยอะไรเนี่ยคือเซิร์ฟ ping มากเว้ยเจ็ดแปดร้อยเลยเอ้ยหรือว่าสิ่งที่มาจะไม่ใช่สัตว์วะแต่จะเป็นพวกของแต่งสวนหรือเปล่าวะน่าจะใช่นะทุกคนผมว่าน่าจะเป็นพวกของแต่งสวนมากกว่าไม่น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงเฮ้ยกูได้อะไรมาเนี่ยแต่ฟักสัตว์เลี้ยงมันคือสัตว์เลี้ยงอะไรเอ้ยอะไรเนี่ยทุกสิ่งมันจะ run gear shop speed shop กูแปลความสามารถเลยจังหวะนี้สิ่งที่ผมได้นะครับทุกๆแปด เจ็ดวินาทีจะวิ่งไปยังร้านอุปกรณ์ gear shop หรือร้านเมล็ดแล้วแต่ว่าไหนไกลกว่าจากนั้นจะทำการ shutdown เอ้ย touchdown ซึ่งจะให้รางวัลคุณคืออะไรวะ จี เอ็ม น่าจะให้มาตัวเดียวนะครับทุกคนโอเค มาดูกันว่าตรง Egg Shop เนี่ยจะรีเป็นอะไรตอนนี้เจมแจกสัตว์เลี้ยงมาแล้วนะซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่ค่อนข้างอ่ากากแล้วกันนะในสายตาผมนะซึ่งถ้าถ้าดูตอนนี้นะไม่รู้ว่าจะมีคนเอาไปยัดตรงยัดตู้ไปแบบปั่นราคาอะไรให้มันโกงกว่านี้หรือเปล่าเดี๋ยวมารอดูกันนะครับซึ่งจากที่ผมมองอยู่ตอนนี้คือกากแต่ก็ไม่แน่นะบางคนอาจจะเอาไปปั๊มนั่นไงมันวิ่งไปแล้ว มันวิ่งไปแล้วเมื่อกี้ผมได้เงินมา นู้นมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้นทุกคนไหมคนจะต่อซูมไปตรงนู้นนี่มันอยู่ตรงนี้มันเดินเข้ามาไอ้เหี้ยคนน่ารักคนน่ารักดูมันเดินดิดูมันเดินดูมันเดินดิไอ้ตัวเตรียมด้วย น่ารักเกิน โอเค อัปเดต ปึ้ม หัวเดย์ใหม่เว้ยเป็นสีแดงไหนดูตรง shop มีอะไร คิสเน rainbow ต้นไม้ใหม่ ต้นไม้ใหม่สัตว์เลี้ยงใหม่ คิสเนะ เติมดิรออะไร โอเคทุกคนหลังจากที่ผมได้ไปเติมมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าคือเช้าวันใหม่แล้วครับจากเมื่อคืนผมก็ไปแอบงีบมาแล้วก็เปิดต่อเลยอุ้ย ได้ uncommon ได้อันกากนี่ว่าเออแล้วก็ผมลืมบอกว่า ต้นที่ผมบอกว่าจะทำให้โตคือว้าว้า มันมาเร็วจังวะ กูยังไม่ได้ตั้งตัวเลย อะไร ไหนไหนนี่ขอวางนี่ขอดูดิขอดูดิเย้ เรียบร้อยกูไหลเลยเย้ยังขังอะ เฮ้ยมาเร็วจัดผมยังไม่ทันตั้งตัวเลยและอีกเก้าสิบเจ็ดอันนี้กูอ๋อต้นไม้ใหม่เหรอต้นไม้ใหม่อยู่ต้องเอาต้นไม้ใหม่ด้วยพี่มันมาเร็วจังว่าอัตรามันเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งเปอร์ฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ ว้ายว้ายเอามัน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 ตัวที่สองมันยังไงวะเฮ้ยไม่รู้ล่ะกูปล่อยลงสวนก่อนเลยจังหวะนี้เอ๊ะ ดวงมาเกิน มาดิไหนดูที่ตัวที่สามมันจะมาหรือเปล่าถ้าตัวที่สามมานี่กูไม่ตกใจแล้วกูจะเฉยแล้ว เลดมันจะเอื้อเฟื้อเกินไปละ เหมือนเกมมันแจกเลยอะทุกคนตอนเนี้ย กูเปิดสามกล่องกูได้สองตัว Legendary คือที่ผมอัดนี่คือเช้าวันอาทิตย์นะทุกคน ตอนนี้เที่ยงแล้วกูไม่ได้ลงคลิปอีก เหลือแปดสิบกว่ากล่องนะครับทุกคน ยังไม่ได้ผลไม้ที่ดีๆเลยและยังไม่ได้เข้าตู้ rainbow เลยนะ ยังไม่ได้เข้ากล่อง rainbow เลยอยากได้กล่อง rainbow จังวะ โอ้คือมันต้องเข้าตู้ rainbow มันถึงจะมีสิทธิ์ไม่เดี๋ยวนะผมไม่เห็นดอกไม้ใหม่เลยเว้ยอะไรวะ อ๋ออยู่นี่นี่โอ้แม่งเพิ่งเพิ่งจะเห็น มาแค่เงาด้วยนะไอ้เลจัดเลยดิหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือเอาหมามาให้กูสองตัวแล้วผลไม้ไม่มาเลย ไอ้ไก่เอ้ย ลุ้นลุ้น เฮ้ย ฮะ สามตัวแล้วนะ หรือว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยวะรอยแพ็กกูไม่ได้ต้นไม้ที่อยากได้ ฮึบ อุ้ยโอ้โหอีกนิดเดียว รอยแพ็กกูโอ้โหเหลือสามสิบกว่าแพ็กกูยังไม่ได้ต้นไม้ต้นไม้ใหม่ โอ้ โอ้ยลง rainbow ให้กูสักอันเถอะ rainbow มึงไม่ต้องมาแล้วสัตว์เลี้ยงอะกูไม่อยากได้แล้วเพื่อนมันเกลื่อนแล้วไอ้โง่ เฮ้ยโอ้ยอีกนิดเดียวก็ได้กูเปื่อยว่ะเฮียสลัมมันแบบแต่มันลายตามากเลยทุกคนแล้วผมก็ยังไม่ได้สักทีอ่ะ กูขอกลับคำพูดนะที่บอกว่าเกมมันจะว้าวว้าวว้าวมาดิกูอยากเครือคนนี้ว่ะไอ้เหี้ย มาดิครับนึกว่าจะเครือคนนี้อ่ะนี่มันดับง่ายไปหรือเปล่า จี เอ็ม ตะกี้กูกำลังตัดพอเลยสงสัยต้องเล่นลูกตัดพอแน่ถึงจะได้เนี่ยก็ได้มาแล้วอะครับอีกสี่แพ็คพี่ก็เปิดชิวๆเลยละกัน อืม ชิวๆอะครับ เฮ้ย ได้อีกสักต้นก็ดีนะเอ้ยแต่กูอยากได้ rainbow ว่ะมันยังไม่เข้า rainbow สัก สักอันเลยอ่ะทุกคนกูขัดใจเรื่องนี้ว่ะเฮ้ย โหจิ้งจอกกูตัวใหญ่จังวะเอ้ยกูตังหงิดตรงมันไม่เข้าตู้ rainbow ให้กูสักทีนี่นี่ ดูดิ ขัดใจว่ะเฮ้ยงั้น เราเอาอีกสักสิบแพ็คละกัน แล้วกูจัดอีกสิบแพ็ค มาดูว่าจะเข้า rainbow ให้พี่หรือเปล่าโอ้ ขอ rainbow หน่อย โอ้กูยังไม่ได้เข้า rainbow เลยกูอยากรู้ว่าในตู้มันมีอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ย เออได้แต่ไอแมวโง่นี่ โอเคถ้าสิบแพ็คนี้ไม่ได้ผมพอแล้วนะทุกคนนะ ฮึบ ยังอีก ฮึบ ฮึบโอเคหมด ช่างมัน ไหนขอดูต้นใหม่ซิมันเป็นยังไงวะเอาเหลืออีกนึงอ่ะนี่ แทนคิวซีด นี่แทนคิวซีดปักลงไปเลยแล้วเรามาดูกันว่าต้นใหม่จะเป็นยังไงกูไม่รอแล้วนี่กูกดข้าม Robux กูเหลือไหมวะเนี่ยข้ามเลย กูไม่รอด้วยขอดูหน่อยมันเป็นยังไง เฮ้ยต้นนี้สวยมาก เฮ้ยต้นนี้สวยจัดอ่ะ ห้ากิโลเหรอไหนดูที่ราคามันเท่าไหร่วะ How much ห้ากิโลราคาอยู่ที่สามหมื่นโอเคราคาไม่แรงนะครับกลางๆอู้แต่สวยจัดสวยจัดคือมันเป็นต้นแจกอะทุกคนนี่นี่ต้นฟุตบอลเนี่ยเป็นต้นแจกนะ นี่อันนี้เป็นต้นแจก ต้นแจกอันนี้เป็นต้นที่ผมสุ่มได้เมื่อกี้ โอ้โหต้นอย่างใหญ่เลยกูดูไม่ออกเลย มันก็คือต้นแทนคิวแหละเว้ย ไม่สวยเลยอ่ะต้นใหม่แม่งอย่างกากเลยไม่สวยเลยแต่ต้นที่มันแจกนี่คืออย่างสวยอ่ะดูดิ เป็นแบบฟุตบอลเหมือนต้นช็อกโกแลตยังไงไม่รู้ ดูครับสวยนะอันนี้สวยนะ มาเรามาดูความสามารถของจิ้งจอกเราดีกว่านะยังไม่ได้ rainbow สักตัวเลยแขนว่ะผมอยากได้ rainbow อยู่นะแต่เอาตรงนะจากใจเลยหาซื้อในกลุ่มดีกว่านะซึ่ง rate drop มันง่ายนะทุกคนไม่น่าจะแพงนะไอตัวเนี้ยดูเทียบกับจิ้งจอกผมโอ้ยจิ้งจอกนี้สวยกว่านะจิ้งจอกสีขาวสวยกว่านะ อืมอันนี้มันคืออะไรเนี่ยมันช่วยอะไรวะความสามารถมัน ไปขโมยเหมือนกันเหรอทุกยี่สิบนาที น่าจะขโมยเหมือนกันนะครับอืมใครรู้บ้างคอมเมนต์บอกพี่ทีมีประมาณนี้เว้ยอัปเดตนี้แล้วก็มีกิจกรรมนะทุกคนเอาไว้ปั๊มปั๊มเซนได้สำหรับใครที่ดูคลิป short ผมไปแล้วก็จะรู้วิธีการปั๊มเซนนะบอกเลยอย่างโกงอันนี้คืออะไรอะ ไม่ไอตัวเชี่ยนี่คืออะไร ขอดูซิ where are you Give me food กูงงอีเวนต์นี้ว่ามันว่าใครรู้คอมเมนต์บอกผมทีนะน้องๆ